ชาวจีน ซึ่งบอกเลยว่า เผ็ดมาก ของขวัญเผ็ดมาก ของขวัญเผ็ดมาก ของขวัญเผ็ดมาก
โอ้โห
เอาอย่างโอ้โหยังไง
ไม่เผ็ดจังวะ
ของของขวัญมันเป็นไง
แล้วใครบอกว่าวาซาบิปลอม
คุณแล้วว่ามันว่าว่ามันไม่ปลอม
โอ้โห อย่าพูด โอ้พี่เผ็ดจริง ผมไม่เคยกินวาซาบิเผ็ดขนาดนี้ นิดนึงพี่
ไม่ไม่ไม่กิน
เฮ้ย
พี่กินข้าวมาแล้ว
ไม่ไม่น้อยใช่ไหม
ไม่ไม่พี่กินข้าวมาแล้ว
นิดนึง
ไม่ได้
เดี๋ยวคำนึง
อืมไม่
เดี๋ยว
ได้ดินี่ไง นี่ไง
อ๋อ
เราไม่จิ้มเลยนะ
นิดเดียวก็กินนิดเดียวไงเขาบอกว่ามันไม่เผ็ด แล้วคนไม่เผ็ดนิดเดียว อ่ะเรามาพูดถึงของขวัญนะครับ
พี่พูดก่อนเลย
เราจะมาพูดถึงของขวัญกันต่อนะครับ ของขวัญที่ทบบอกนี้ก็คือวาซาบิที่มันเผ็ดมากที่แจม
มันไม่ใช่
มาเองไปยัด
บ็อกเซ็ต
แจม
一九八七，现在是一九八七。
แจมแจมไปห้องน้ำแป๊บเดียวอ่ะ
刚才你去洗手间那个
ยอดขึ้นกระจุยเลย
กับ
掺在一起这样这样吃。
อีกอย่างหนึ่งอ่ะไปตอนรับน้องใช่ไหมก็ไปโดนขนมปังเนี่ย
กับ